ผมสวยช่วยได้
ต้อนรับสาวๆเข้าสู่รายการผมสวยช่วยได้ by Sunsilk ค่ะ และสำหรับคำถามวันนี้นะคะ เชื่อมั่นว่าสาวๆทั่วประเทศเนี่ยจะต้องร้องหวีดจัดมาค่ะแองจี้ แซ่บ น้องมิ้วนิวยอร์กถามมาว่า จับได้ว่าแฟนมีกิ๊ก4 ครั้งแล้วอะ หนูทำยังไงให้เขารักหนูคนเดียวอะคะ ถ้าอาการหนักเบอร์นี้นะคะ พี่ว่าคนที่จะตอบได้เนี่ยน่าจะเป็นพี่เมย์หรือไม่ก็น้องนาตาลีอ่ะไม่สิไม่สิ คนนี้ดีกว่า สดสดร้อนร้อนๆปราบตัวพ่ออยู่หมัด จัดให้ขนมมิ้ว
มีกิ๊ก4 ครั้งเลยเหรอ ผู้ชายนิสัยเสียแบบเนี้ย พี่แนะนำให้อัด อัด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 แบบไม่ยั้ง เปล่าจ้า พี่ไม่ได้บอกให้ใช้กำลัง พี่หมายถึงให้น้องอัดครีมนวดผมเข้าผมแน่นๆดีกว่าทำตัวเองให้สวยตั้งแต่ผมจรดเท้า เลิกตามแล้วก็เลิกจิกด้วยนะ แต่ถ้าเขายังไม่สนใจเนี่ย ก็ no สน no care จ้า พี่เชื่อว่าต้องมีผู้ชายที่แซ่บกว่ารอเราอยู่แน่นอน
ผู้ชายที่ใส่เสียเนี่ยมันต้องเจอแบบน้องนิวเคลียร์นี่ แต่ถ้าผมเสียเราต้องเจอกับ เก่งมากค่ะ เพราะผมเราสวยนะคะ เราก็ไม่ต้องง้อผู้ชายที่ใส่เสียอีกแล้ว ฮะ อย่าลืมฝากคำถามไว้ใน Facebook SunsilkThailand นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ผมสวยช่วยได้